มาดูกบกันครับ ช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลยฮะ ตัวโตแล้วฮะ โตเร็วมาก สองสามวันมานี้ฝนตก ไปอยู่ในนาข้าว เพียบเลย ตัวโตแล้วดูเต็มคอกนะ <laughs> เดี๋ยวดูอีก เดือนสองเดือนนี้ ขยายตัวคอกแค่นี้ดูแคบไปเลยนะฮะ เต็มเลยแหละ ไอ้นี่ตัวดำๆนี่มันมันกบนาเลยนะ ดำๆนี่คล้ายกบนาเลย กบ สีทองก็มีนะ สีทอง สวยอะ รอดทุกตัวฮะ เพราะมัน ครึ่งบกครึ่งน้ำ ทำบ่อดินให้มัน เลี้ยงในบ่อดินนี้โตเร็วนะกบ อยู่ในน้ำมั่งอยู่ในดินมั่งฮะ ถ้าแดดออกก็จะไปอาบแดดทางนู้นฮะ พอตัวแห้งก็จะมาลงน้ำเงี้ย มันดูแข็งแรงฮะ แข็งแรงกว่าในบ่อปูนอีกฮะ จะต้องเอาน้ำให้ แล้ว เอาอาหารให้ก่อนนะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะฮะ ลงเม็ดปล่อยๆฮะ ตกแต่เมื่อคืนนะ ตกทั้งคืนเลย เช้านี้ก็ยังไม่หยุดเลย ดูกบได้ได้น้ำฝนนะ โอ้มากันแล้วครับ ได้ยินเสียงหวานอาหารฮะ กระโดดกันเจี้ยวเจ้ามาเลยฮะ รู้ดีรู้มากฮะ กบนี่ เมื่อคืน เมื่อวาน ได้น้ำฝนสองสามวันมานี้ ดู สดชื่นมาก ผักบุ้งไม่มีโอกาสได้ ขึ้นยอดนะฮะ เหยียบย่ำหมดเลย
กินอาหารเก่ง
แต่ยิ่งโตยิ่งมองไม่เห็นเลยว่าผักบุ้ง นี่ไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้านะฮะ นับไปเลยฮะจากเดือนนี้ไปถึงนู่นแล้ว สิ้นปีหน้านะฮะ จะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวใหญ่ฮะ น้ำฝนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ น้ำฝนนี่มัน บางทีมันก็ มี เชื้อโรคปะปนมาเงี้ย มันลงในบ่อกบนี้มันก็ อันตรายเหมือนกันนะ ถ้าฝนตกนี่ต้อง ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ฮะ ไม่แช่น้ำฝนไม่ได้ฮะ เดี๋ยวมันเป็นนู่นเป็นนี่กบเนี่ย ต้องถ่ายน้ำใหม่ตลอดเวลาฮะ อันนี้คัดไซส์หมดแล้วฮะ บ่อนี้ ก็จะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆฮะ ส่วนไซส์เล็กๆก็จะไปนู่นฮะ เอาไปไว้อยู่ อีก บ่อหนึ่งฮะในคอนโดฮะ ตัวนี้ยังใจจะไม่ไหว ไปจะแต่เวียนนะ คอเอียงฮะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ต้องไปต่อนู่นเลยฮะ ไป ตัดหญ้าให้กระต่ายอีก งานเยอะฮะเช้าๆนี่งานเยอะฮะ ถ้า ไม่ได้ไปขายตลาดนัดเช้า เช้าๆมาก็ นี่แหละฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำกบให้อาหารนะ ไปตัดยุ่งตัดหญ้าให้กระต่าย แล้วก็ ปรับแต่งพื้นที่ฮะ เตรียมปลูกมะเขือแล้วฮะ จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ ตอนนี้ ยังไม่ไม่ได้ไปหาน้องอาร์มเลยฮะ ช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีฮะ <laughs> เงียบฮะตลาดนัด
กินเก่งมาก
ขายของ บางทีเจอฝนบ้างก็ ขายไม่ได้ฮะ เดี๋ยววันไหนขายของดีๆฮะก็ คงไปหาน้องอาร์มนะฮะ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้เขาฮะ หลายวันแล้วฮะไม่ได้ไป บางทีถ้านานๆไปที เขาก็จะถามนะฮะ หายไปไหนมา ซื้อแฟบซื้อ สบู่มาให้ไหมเขาก็จะถามแต่แม่เขาซื้อมาให้ทุกครั้งครับพวกแฟบสบู่ยาสีฟันนี่ฮะ ก็ แฟบไว้ซักผ้าเขา เดี๋ยว สายแล้ว ต้องไป ตัดหญ้าให้กระต่ายแล้วครับ หิวแย่แล้วฮะ กระต่ายนี่ก็ เหนื่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ